สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Papa Pai Gamer นะครับอ่า วันนี้ก็มีเกมมาแนะนำนะครับ เป็นเกมที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยเล่นกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเครื่องตั้งแต่สมัยเป็น พี สอง เนาะแล้วก็มา ดังมากๆนะครับ ช่วงเป็นเครื่อง พี เอส พี ใช่ไหมเออแล้วก็ทำแฟรนไชส์เนี้ยก็ทำต่อมาเรื่อยๆนะครับ จนมาดังที่ภาค World เนาะในเอ่อ พี สี่ แล้วก็ในคอมนะครับอ่าตอนนี้ภาคใหม่ Monster Hunter Rise นะครับ ตอนนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็ทำลงใน Nintendo Switch ก่อนใช่ปะเออ แต่ว่าตอนนี้ เขาเอ่อ port มาลงในคอมได้สักพักแล้วเนาะ แต่ว่าความพิเศษที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย ก็คือเกมเนี้ยเราสามารถเล่นได้ในราคาแค่ 29 บาทเองนะครับอ่า สำหรับเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไม 29 บาทเองปกติว่า เอ่อเกมดังๆอย่างเงี้ยมันจะราคาพันกว่าบาทใช่ไหมครับ เพราะว่า เอ่อเกมเนี้ยตอนเนี้ยมันอยู่ใน Xbox Game Pass นะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่เอ่อ ไม่รู้นะครับว่า Xbox Game Pass คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแล้วกันเนาะเออเพื่อนๆจะได้มาชวนเอ่อเพื่อนๆของเพื่อนๆเอง <laughs> อีกทีนึงเนาะเอองงไหมเออชวนมาเล่นด้วยกันได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว วิธีในการที่จะดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าจะเล่นเอ่อเกมเนี้ยในราคาที่ 29 บาททำไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย step แรกเลยนะครับ ก็ให้เรามาที่ เว็บ Google นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า Xbox Download นะครับ ปึ๊บ อ่า มันก็จะมีลิงก์โผล่มาเนาะ ลิงก์แรกเขียนว่า Xbox App for Windows พี ซี นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย ชึบ อ่า เข้ามานะครับ เขาก็อาจจะมีหน้าจอให้เราล็อกอินนิดนึงนะ เออ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะ ชึบ อ่า ทีนี้ก็กดเซฟนะครับ ทีนี้ไฟล์ install ก็จะมานะครับ พอเราลงโปรแกรมเสร็จปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าจอ Game Pass เนาะ เออ ของ Xbox นะครับ อ่า อันเนี้ยจะบอกเพื่อนๆว่าอันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชัน พี ซี นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องมี เครื่องเกม Xbox นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นเกมในนี้ได้ทั้งหมดเลยนะ เออ ถ้าคอมเราแรงเนาะ อ่า step ถัดมา หลังจากที่เราลงโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ย เปิดโปรแกรมมาปุ๊บ ล็อกอินตรงนี้ก่อนนะครับ มุมซ้ายบนเสร็จใช่ป่ะ แล้วก็มากด See all plan ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ อย่างของผมเนี้ย มันจะมีอยู่แผ่นเดียวนะครับ ตอนที่ผม เอ่อ จ่ายเงินเนี่ย เออ ก็คือตรงเนี้ยมันก็จะเขียนว่า พี ซี Game Pass นะครับ Play on พี ซี ก็บอกว่าเออเนี่ยมีเกมเป็นร้อยเกมเลยนะให้เราเล่นนะเออรายเดือนปุ๊บเออเดือนแรก เก้าสิบเก้า บาทมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เรากด จ่ายเงินไป 29 บาท ก็ให้เราใส่พวกรายละเอียดของเอ่อบัตรเดบิตของเราหรือช่องทางเงินที่เราแบบใช้จ่ายเงินออนไลน์ต่างๆนะครับ หลังจากที่เรา ทำอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เข้ามาโหลดเกมตรงนี้เล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าเราก็ อย่างคลิปนี้เป็นเกมมอนฮันใช่ป่ะเออเราก็เข้ามาที่ Monster Hunter นะครับแล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่ เอ่อเป็นสมาชิกใหม่นะครับเข้ามาก็อาจจะยังไม่รู้เนาะว่าเออ Xbox Game Pass คืออะไรอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับ เอ่อ Netflix เนาะแต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นของเกมคอมนะครับก็คือ อันเนี้ยก็คือให้เราจ่ายรายเดือนก็คือ สำหรับสมาชิกใหม่เนี่ยเดือนแรกนะครับเขาก็จะคิดแค่ 29 บาทนะครับอ่าเป็นโปรตอนนี้เนาะสำหรับตอนช่วงที่ผมสมัครโปร แบบครั้งแรกอ่ะของผมสามเดือนเดือนละสามเดือน 29 บาทก็ตกเดือนละสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยเออก็คือเราจะสามารถเล่นเกมทั้งหมดที่เขามีให้เราดูตรงนี้นะครับได้ทั้งหมดเลยเนาะเป็นเกมตัวเต็มนะครับเนี่ยเห็นปะ มี Minecraft มี Forza นะมี Monster Hunter Titanfall Battlefield Battlefield นี่ผมเห็นมีภาค สองศูนย์สี่สอง ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขอไถ่ดูก่อนอ่ะเห็นปะ Battlefield สองศูนย์สี่สอง ก็เล่นได้นะเออสำหรับใครที่ แบบงบน้อยอ่ะไม่กลัวว่าแบบ ซื้อเกมมาแบบพันกว่าบาทเล่นได้แป๊บเดียวเราจะเบื่อนะครับผมแนะนำอันนี้เลยเนาะเออถึงถึงโปร 29 บาทหมดอ่ะเออจ่ายเดือนละ เก้าสิบเก้า บาทก็ยังคุ้มอยู่ดีนะเพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อเกมพวกนี้แบบแพงๆนะครับเราก็แค่จ่ายรายเดือนแล้วก็มาเล่นเอาก็ได้นะครับอ่ะ หลักๆที่ผมถ่ายๆดูให้ก็ประมาณนี้นะเกมเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะส่วนสมมุติว่าใครแบบ ทำไม่ได้นะหรือนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ที่ผมเคยทำไว้นะเกี่ยวกับการสมัครแบบละเอียดนะครับไว้ข้างใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ละกันเนาะเออใต้ description ของคลิปละกันนะครับ โอเคกลับเข้ามาที่เรื่องของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูเกม Monster Hunter เลยนะเออหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาสักพักแล้วเกมนี้เป็นเกมอะไรนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักเนาะเออก็เดี๋ยวก็จะมาแนะนำในส่วนของตัว gameplay กันนะครับ โอเคโอเคไปดูกันเลย ครับแล้วสำหรับ gameplay ในภาคนี้นะครับผมรู้สึกว่า เวอร์ชั่นในคอมกับในสวิตอะค่อนข้างต่างกันเยอะมากเลยนะครับอ่า ในคอมจะเห็นว่าภาพของเราเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ เป็นเกมที่ไม่ค่อยกินสเปคเยอะนะเอออันนี้ผมใช้แบบ แล็ปท็อปเล่นนะสามารถแบบเปิดแบบ frame rate แบบหนึ่งร้อยยี่สิบได้แบบ ชิลๆเลยนะ เออสำหรับผมแบบ ในส่วนของเรื่องกราฟิกเนี่ย ถือว่าทำได้ดีกว่าในสวิตเยอะมากๆเลยนะครับ อ่ะเกมนี้เป็นเกมอะไรนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ให้เราไปล่า monster นะครับอ่าโดยที่ เอ่อ ระบบของเกมเนี่ย monster เนี่ยช่วงแรกๆสำหรับผู้เล่นใหม่เขาก็จะมีเป็น quest อ่าเป็น quest สำหรับเล่นคนเดียวเนาะเออแบบหนึ่งดาวสองดาวสามดาวอะไรอย่างเงี้ยไปจนถึงประมาณห้าหกดาวนะครับ อ่าส่วนในแต่ละ quest เนี่ยมันก็จะมีเอ่อ objective ต่างกันนะครับอ่าอย่างเห็นปะอันนี้ก็ให้ไปฆ่ามอนอะไรอย่างเงี้ยเออหลักๆแล้ว เกมเนี้ยหลักๆนะครับก็คือเราจะต้องเอ่อ ไปฆ่ามอนอ่าแล้วก็เก็บชิ้นส่วนของ monster มานะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอามา สร้างอาวุธอ่าสร้างอาวุธ สร้างชุดเกราะนะครับซึ่งเนี่ย ชุดเกราะแต่ละชุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี skill เห็นป่ะอยู่ด้านขวานะเห็นป่ะ มี skill แตกต่างกันนะครับก็ เอ่อพวกเนี้ยมันก็อยู่ที่สไตล์เราด้วยคือหลักๆเกมเนี้ยครับ เราก็ไปฆ่ามอนแล้วก็เก็บชิ้นส่วนมอนใช่ป่ะแล้วเราก็เอามาตีอาวุธ เอามาอัปเกรดอาวุธนะครับซึ่งอาวุธของเกมเนี้ย มีค่อนข้างจะหลากหลายประเภทมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขอนับนะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะมีสิบสี่ชนิดนะครับมีดาบใหญ่อ่าดาบใหญ่ให้ดูดาบใหญ่เป็นไงเห็นปะ มีดาบใหญ่อันนี้ก็จะเป็น อาวุธที่โจมตีช้านะครับแต่ว่าโจมตีเร็วเอ้ยจะแต่ว่าโจมตีแรงพูดผิดแต่ว่าโจมตีแรงมีอะไรอีกมี หอกอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสายแบบสำหรับคนที่เล่นแนวแบบว่าป้องกันนิดๆอ่าเป็นแนวแบบทีมแบบเป็น support อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นแท้งอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี อ่ะมีแบบหน้าไม้เห็นป่ะหน้าไม้ก็จะมีแบบอันนี้หน้าไม้เบาหน้าไม้หนักนะ อ่า ก็เป็นสำหรับคนที่เล่นระยะไกลเนาะเออก็จะมีเนี่ยเป็นธนูมีดาบคู่มีดาบยาวมีหอกปืนมี เอ่อขลุ่ยนะครับขลุ่ยอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบสาย support แบบ เล่นเพลงเป็น buff อะไรอย่างเงี้ยเออ อ่ะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อ่าส่วนอาวุธเห็นไหมอาวุธเราก็จะสามารถอัปเกรดได้นะอ่า เห็นป่ะ ซึ่ง เวลาเราจะอัปเกรดอาวุธเนี่ยเราก็จะต้องมีแบบว่าจะต้องมีชิ้นส่วนของ monster สำหรับบางตัวนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนผมอันนี้ผมเพิ่งเล่นอ่าอย่างอาวุธอันนี้นะครับ อ่าเห็นป่ะค้อน basic มันก็แบบเก็บกระดูกเฉยๆใช่ป่ะ เออแล้วเราก็เอามาอัปเกรดอ่าอิซูชิ hammer อย่างเงี้ยเราก็จะต้องไปล่าตัวอิซูชิพอได้เอ่อตัว หนังได้หางได้อะไรมันมาเราก็สามารถเอามาตีเป็นอาวุธ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้นะ เออ อัปเกรดไป เรื่อยๆ เออ ก็คือก็จะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ อ่า ส่วนระบบของเกมนะครับ เราก็สามารถเล่นได้ทั้ง Single Player นะครับ แล้วก็เล่น Multiplayer นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วอ่ะผมก็แนะนำว่าให้ไปเล่น Multiplayer นะครับ เพราะว่ามันจะสนุกมากๆ โดยเฉพาะเวลาที่เรามีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนที่เราแบบสนิทกัน แล้วก็แบบชวนมาเล่นกันนะ เออ เพราะว่าเกมนี้ราคามันแค่ 29 บาทเองนะ เออ แบบลองเล่นสักเดือนนึงก่อนก็ได้อะไรเงี้ย เออ แบบชวนเพื่อนมา เฮ้ย มาเล่นด้วยกันนะ 29 บาทเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเพื่อนก็จริงๆเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็อาจจะมี stream เกมนี้อาจจะมีบ่อย อาจจะวันเว้นวัน หรืออาจจะทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมต้องดูตารางงานก่อนเนาะ เออ แต่ว่า สำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนเล่นก็สามารถมาเล่นกับผมได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้าวันไหนผม stream เดี๋ยวผมก็จะใส่ เอ่อ ไอ ดี ไว้ให้นะครับ ก็ add เข้ามาได้ แล้วก็เวลาเล่นเราก็มาเล่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะชวนไปทำ quest บ้าง อ่า พาไปปลดนู่นปลดนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้เล่นไปพร้อมๆกันเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ เอ่อ เป็นคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมแฟรนไชส์นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะช่วยแนะนำในระหว่างที่ stream ได้ด้วยนะ ครับ ก็จบกันแล้วนะครับ สำหรับการแนะนำเกม Monster Hunter Rise ในวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมอยู่ก็ เราก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไปละครับ บ๊ายบาย